ในช่วงเรื่องเด่นเป็นกระแสวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องที่กำลังมาแรงในโลกโซเชียลนะคะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรค่ะ ติดตามได้จากคุณบีบุญสิริจึงจรัสทรัพย์ค่ะ
พบกับเรื่องเด่นเป็นกระแสบายบีบุญสิริจึงจรัสทรัพย์นะคะ วันนี้จะพาทุกท่านไปฟังข่าวดีสำหรับใครที่ใช้บริการบ่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าบนดินหรือใต้ดิน เพราะว่า หนึ่ง ตุลาคมนี้นะคะ เขาจะเริ่มให้บริการ ยี่สิบ บาทตลอดสายแล้วนะคะครม.อนุมัติแล้วด้วยนะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ไปติดตามใน TikTok ของประเด็นฮิตวิทอาย น้องอายสวทอุดรธานีค่ะ
ข่าวดี ใครใช้รถไฟฟ้าเฮได้เลยค่ะ รัฐบาลทำได้จริงแล้วนะคะ เพราะว่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายมาแล้ว และที่สำคัญนะคะ ดีเดย์ราคาเดียว หนึ่ง ตุลาคมนี้ แต่ว่าภายในช่วงเดือนสิงหาคม หกแปด นี้ค่ะ จะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และภายใน หนึ่ง ตุลาคม หกแปด นี้ จะเริ่มดำเนินมาตรการอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าสูงสุด ยี่สิบ บาทตลอดสาย และแน่นอนค่ะ ไม่ใช่แค่ดำเนินการแล้วจบไปนะคะ แต่ภายหลังจากนั้นก็จะมีการปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้โครงสร้างค่ะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเงื่อนไขการลงทะเบียนนะคะ ก็มีการยืนยันตัวตนบุคคลค่ะที่มีสัญชาติไทยเท่านั้น โดยระบุเลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลัก และสามารถใช้ผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิต แล้วก็บัตรโดยสาร Rabbit Card ค่ะที่เคยลงทะเบียนไว้ ที่จะใช้งานกับระบบไฟฟ้าผ่านแอปทางรัฐค่ะ ทั้งนี้นะคะ บัตรที่ได้รับการยืนยันการลงทะเบียนจะได้สิทธิ์โดยอัตโนมัติค่ะ แล้วก็เมื่อใช้งานหลังจากเริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ โดยจะครอบคลุมทั้งโครงข่ายรถไฟฟ้าทั้งบนดิน แล้วก็ใต้ดิน ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ก็จะประกอบไปด้วยรถไฟฟ้าสายสีเขียว สีทอง สีเหลือง สีชมพู สีน้ำเงิน สีม่วง สายสีแดง แล้วก็สาย Airport Rail Link ค่ะ เตรียมตัวให้ดีเลยนะคะทุกคนคะ รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายมาทั้งที ต้องรีบลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์กันค่ะ
ยี่สิบ บาทตลอดสายแบบนี้ก็เป็นผลดีต่อพี่น้องประชาชนในการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง แล้วก็เป็นการส่งเสริมการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะ และพบกับเรื่องเด่นเป็นกระแสได้ใหม่ในตอนต่อไปจะเป็นอะไรนั้นมาติดตามกันนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เสียงมามาก
ค่ะก็ ยี่สิบ บาทตลอดสายเริ่มหนึ่ง
อืม
ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะสำหรับใครที่เดินทางไปกรุงเทพไปขึ้นรถไฟฟ้าทั้งบนดินและใต้ดินนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบ บาทตลอดสายก็ถือว่าเป็นมาตรการของทางภาครัฐด้วยอย่าลืมนะคะพี่นกอย่างช่วงของเดือนมีนาคมกุมภาพันธ์นี้นะคะฝุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมากนะคะ
อืม เยอะมาก ในหลาย ๆ พื้นที่นี่เป็นสีแดงนะคะหายใจไม่สะดวก
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคภูมิแพ้อย่างเราๆท่านๆเนี่ยโอ้โหมีผลกระทบเยอะจริง
อืมอืมอืม
ๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเรามาร่วมกันใช้รถสาธารณะนะคะแล้วก็ใช้รถส่วนตัวน้อยลงหน่อยนะคะก็จะลดปัญหาเรื่องของฝุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ไปได้รวมถึงในส่วนของภาคอีสานบ้านเรา
ค่ะ
การไปเผาไปอีหยังจังซี่ก็ต้องลดลงได้พี่นก
อืม